แล้วก็ในส่วนของแบ็คลิสต์ของคุณหมอครับแบ็คลิสต์ของคุณหมอก็คือเดี๋ยวทางสภาจะเป็นฝ่ายไปเคลียร์แบ็คลิสต์ของให้ทั้งสองแก๊งเอง ไม่ต้องกังวลเรื่องแบ็คลิสต์ครับผม
ก็คือซัดกันในโรงพยาบาลได้เลยถูกไหม
ก็ซัดตามปกติเลย
ผมแทงหมอได้เลยใช่ไหมครับก็คือแบ็คลิสก็คือไม่เป็นไรเนาะ
อันนี้ก็เอาแบบในส่วนที่แบบตามหน้างานครับให้แบบว่ามันไม่กระทบต่อคุณหมอหนักมากมายอะไรประมาณนี้ครับผม
คุณพี่บอครับวันนี้ก็แหกคุกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับจะรอเวลาออก5 นาทีอย่างเดียว
ได้ครับผมให้พี่คุยครับ
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ลองปิดเงาแล้วเฟรมเพิ่มมา4นะ
โอ้โห
ชื่อดีครับ
ใส่รองเท้าที่สองสาวใส่รองเท้าให้พี่ทีนึง
ได้ไหมคะ
แม่แค่สองสาวนี่พอสองสาวมองไม่รู้เรื่องหน้าเหี่ยวมากเหมือนอายุจริงเลยลิซ่าเปลี่ยนเร็วๆเลย
พี่ดำ
เร็วๆสองคนเลยทั้งสองคนเลย
ไม่รู้
ออกจากหน้าเด็ก พูดไม่ได้นะ
ใจว่าอย่างเงี้ย
มันไม่หายอ่ะ
จำวอตยูต้องมาเล่นไม่ได้คุยใหญ่ลงละเล่นโจ๊กหมูนั่นแหละ
หัวรัวจะแคสเอานะ
จะลงจะไปลงไปเรียนอะไรก็ต้องเล่นตัวเดิมนั่นแหละ
ดีถอดรองเท้าหน่อยถอดรองเท้าหน่อยถอดรองเท้าหน่อย
เออ
ก็อย่ากดรัวนะแคสนะ
พี่ลองให้ตะกอนสั่งไปบ้างไหมเคยลองละ
เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่ค่อย work
พอแล้วไม่ต้องตอบละ
ครับสวัสดีครับทั้งสองแก๊งทั้ง XD แล้วก็เซนเซด้วยครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้ฟังนะครับก็ช่วงวันนี้ครับในส่วนของค่าปรับตำรวจครับผมจะไม่มีค่าปรับตำรวจครับจะเป็นจำคุก5 นาที แล้วก็ไม่มีแหกคุกนะครับเดี๋ยวให้รอเวลาออกจากคุกเลยครับจะมี
รอแป๊บนึงได้ไหมครับเดี๋ยวรอรีซอร์มาก่อนแป๊บนึงได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับคุณคิง
เพราะเดี๋ยวซอยังไม่มาเลยเดี๋ยวรอซอมา
เปลี่ยนจาก5 นาทีเป็นสัก2 นาที3 นาทีได้ไหมครับหรือว่าต้อง5 นาที
5 นาทีครับ5 นาที
โอเคโอเคครับ10,000เอามาเด็กค่าเทอมอ่ะ เอามา10,000
นี่น้ำเข้าตาแหละ
เหรอ
เปลี่ยนปืนยางเปลี่ยนปืนยางไอ้ลุงไอ้เฮิร์ตเปลี่ยนยาง
ไม่รู้เหมือนกันว่าเลขอะไร
พี่บอ
แคนเดลก็ไม่รู้อ่ะ
ป้าอย่าดื้อ
พี่บอ
ป้าพอมา
จำผมได้ไหม
ป้าคุมตัวเองหน่อยป้า
เต้ยอย่าซนดิเต้ย
เขาเรียกมึงแพทยา
เขาคุยเสร็จเขาชุบ
แพทยาแพท
มันพูดนะ
ผมถือเองผมถือเอง ไอ้ยี่ใครมันเปิดวะ ก็มันให้ป้าพูด
เด็กดีนะมึงไม่ลืมบุญคุณที่กูเคยสอน
พี่ตีชุบมาแทงใหม่ชุบมาแทงใหม่
ไอพวกเคียเซเตมันหุ่นยนต์
ไม่มันจะได้ฟังด้วย
ต้องสั่งละเอียด
เหม่อแบบ
มาร์คคนเยอะมาร์ค
แต่ป้ามันทำอะไร
ขอบคุณ IGF ครับเดือนที่5ยังไม่หายเลยดูหายแล้วหายนานแล้วหายนานแล้ว
โอเค
นั่นอะไรอ่ะไอ้พายุ
ครั้งที่แล้วไอ B4 มันให้มาเท่าไหร่นะ5,000เนาะ
พอแล้วไอ้ซิมเป็นซีมามาชิเนี่ย ใช่ ไม้
อันนี้ขออนุญาตถามทั้งสองแก๊งครับมีใครยังไม่ได้รีตอมอไหมครับเดี๋ยวจะใช้ GPS แก๊งไม่ได้นะครับถ้ายังไม่ได้รีตอมอ
ทำไมในบอลเรามี29หายไปไหนหนึ่ง
เฮ้ยเขาบอกให้กูรีตอมอ
ทำไมในบอลเรามี29
ยากเลยอย่างงี้ถามหาอย่างงี้ยากเลย
มึงไป
สวัสดีครับที่ให้คอย
ดูดิมึงนับตรงนี้ดิครบไหมเอา30ละ
ครบแล้วครับพี่
ครับ
นี่คือรีตอนรับ
เดี๋ยวรอคุณตำรวจแป๊บนึง
เข้าแก๊ง
คุณตำรวจกำลังมา
ก็ คืออย่างเดียวกันอะตอนเข้าแก๊งตอนเข้าแก๊ง
อ๋อถ้าตอนเข้าแก๊งรีไปแล้ว
รับแค่ตอนเข้าแก๊ง
อะไรอ่ะ คืออะไร
น่ารักดู
เอาข้าวหิวข้าวแล้วน่ะ ข้าวแล้วอ่ะ
มานั่งเก้าอี้หน่อย
ความหนักดู
ไม่ใช่ ข้าวอ่ะ
โอ้ยอย่ารัดแน่น ท้องจะแตก จัดอะไร อะไรหาย ฉัน มันรัดท้อง
อ่ะก็ประมาณนี้แหละครับพี่ขอบคุณครับ
ให้อิ่มอิ่ม
ขอบคุณเขาดิ ขอบคุณครับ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 
หน้าใครเว้ยอะไรวะพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุยแล้วคุยแล้ว
พูดเลย
ยังกูหยอกเล่นกูหยอกเล่นยัง
ใส่หน้าครู
กวนตีนนี่
เฮ้ยมันเงียบ
รอคุณตำรวจแป๊บนึงครับเราสองแก๊งเราแป๊บนึง
ของค้าง
คอมกูจะระเบิด
มาละเล่นกันนี่มี final ไหมแบบว่าถึงเท่าไหร่เท่าไหร่หรือว่าเอาถึงตี 2เลย
จริงๆผมเล่นให้พี่ได้ยันตี 5เลยครับพี่อยากเล่น
โอ้ยเยี่ยไม่ขนาดนั้น เอาแบบพอดีพอดีดิ
ผมก็พูดไปงั้นแหละพี่เสียงผมมันเล่นไม่ไหวหรอกขนาดนั้น ก็เอาถึงตี 1ก็ได้ครับพี่ไม่จำกัดใบ
โอเคถึงตี 1
เดี๋ยวให้สภาเขาอธิบาย
รอให้หน่วยงานเขาแจ้งก่อนว่าอะไรได้ไม่ได้
โอเคครับพร้อมกันทุกฝ่ายแล้วครับ ก็กติกาก็จะมีในส่วนของ เรื่องทางคุณตำรวจครับก็จะเป็นจำคุก5นาทีนะครับจะไม่มีการแหกคุกนะ จะเป็นจำคุก5นาทีอย่างเดียวครับไม่มีค่าปรับ แล้วก็ในส่วนของแบ็คลิสต์ของคุณหมอครับแบ็คลิสต์ของคุณหมอก็คือเดี๋ยวทางสภาจะเป็นฝ่ายไปเคลียร์แบ็คลิสต์ของให้ทั้งสองแก๊งเองไม่ต้องกังวลเรื่องแบ็คลิสต์ครับผม
ก็คือซัดกันในโรงพยาบาลได้เลยถูกไหม
ก็ซัดตามปกติเลย
ผมแทงหมอได้เลยใช่ไหมครับก็คือแบ็คลิสต์ก็คือไม่เป็นไรเนาะ
อันนี้ก็เอาแบบในส่วนที่แบบตามหน้างานครับให้แบบว่ามันไม่กระทบต่อคุณหมอหนักมากมายอะไรประมาณนี้ครับผม
คุณพี่บอครับวันนี้ก็แหกคุกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผมครับจะรอเวลาออก5นาทีอย่างเดียว
ได้ครับผมให้พี่คุยครับ
เอามันไปเก็บข้างหลังดิ
ครับผมแล้วก็เพิ่มเติมครับของ XD ก็คือในส่วนของบ้านแก๊งอะครับก็คือจะเว้นบ้านแก๊งไว้ไม่เข้าไปแวะหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบ้านแก๊งนะครับ
โอเคครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับบ้านแก๊ง
ครับแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของคุณหมอครับคุณหมอชุดแดงจะมีคุณหมอชุดแดงที่ใช้ taser 6 คนนะครับ
หมอชุดแดงใช้ taser 6 คนคนดูช่วยจำดิ
มีทั้งสองแก๊งมีอะไรที่สงสัยจะถามไหมครับ
ตอนผมถามก่อนพี่ตอนติดคุก5 ทีแล้วเด้งออกที่ไหนครับจุดเด้ง
มันเป็นหน้าสนหรือหน้าคุกครับ
หน้าสอนอหรือเปล่าปกติ
ไม่แต่เมื่อกี้ที่ตอนคุยกับพี่คือเราจะไม่เล่น loop กันถูกไหม
ใช่ใช่
เราจะไม่ดักหน้าคุกเราจะไม่ดักหน้าโรงพยาบาลโอเค
ก็คือออกคุกออกโรงพยาบาลปุ๊บเราเบิกรถแล้วค่อยมาใส่กันข้างนอกต่อ
โอเคโอเคโอเคทุกคนเข้าใจตรงกัน
โอเคเข้าใจครับผม
ขโมยรถไหมไม่ขโมยรถด้วยไหม
ไม่ขโมยรถด้วย
โอเคไม่ขโมยรถ
แดงแดงน้ำเงินไม่ขโมย
เราเสือของเราสีอะไรวะ
น้ำเงินพี่ก็ขับอยู่ไม่ใช่
จำไม่ได้โอเคของเราสีน้ำเงิน
ครับโอเคครับในส่วนของการออกจากคุกครับจะออกจากคุกหน้าสนครับผม
โอเคครับ
ออกหน้าสนโอเคครับ
ปะทะกับหน่วยงานได้ปกติกรณีคุกคิกในไฟโอเคครับ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยว
ก็ อุ้มกักศพอ่ะอุ้มได้ไม่เกินกี่ศพนะครับกักศพอ่ะแจ้งทาง
ที่แคบ
ปกติ6ครับ6
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
6 ศพโอเค
อยู่ที่นี่มานานแล้วซอ
เอ้า ผมอยู่มานานอยู่ในประเทศเปิดผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
<coughs> อ่ะมีอะไรอีกสำคัญมึงเป็นเจ้าบ้านมึงไม่พูดวะมึงเล่นแก๊งอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้าผมก็ให้สภาเขาพูดไม่มีสภาไปทำไมล่ะทั้งนั้น
สภาเขาหมดแล้วเนี่ยเผื่อมึงมีอะไรจะเสริมอีกไหมเล่า
อ๋อก็พี่สงสัยแล้วก็ถามผมดิงั้นนะ
เรื่องการปล้นครับอันนี้ผมเสริมให้ครับในส่วนของเรื่องการปล้นครับอันนี้จะมีเรื่องข้าวครับเราจะเป็นยังไงกัน
ปล้นกันเลยได้ไหมครับ
เอางี้ไม่ปล้นกันเลยโอเคไม่ปล้นกันเลย
ตกลงกันเลยว่าคือเราจะไม่ปล้น
ไม่ปล้นไม่ขโมยรถไม่ลูบ โอเค
ไม่ลูบไม่ปล้น
ไม่ตี
ไม่เล่นไม่ตี
ปากลับไปพวกเรา
แยกย้ายกัน
โอเคไม่ลูบไม่ลูบไม่ปล้นนะ
ครับประมาณ
แล้วเรื่องแย่งศพอ่ะพี่อยากรู้เรื่องแย่งศพอ่ะ
มันแย่งคามือได้เลยครับที่นี่
โอเคแย่งคามือได้เลยนะไม่ติดอะไร
ไม่ติดอะไรไม่จำเป็นที่จะต้องล้มก่อนแล้วค่อยอุ้ม
โอเคโอเคโอเคเรื่อง
แล้วก็อุ้มที่นี่30นาทีครับ
อุ้มที่นี่30นาที
ใช่เข้าตู้10นาที
เข้าตู้10นาทีโอเค
แล้วก็ที่เหลือจะสุ่มเกิด
โอเคที่จะสุ่มเกิดโอเคครับ
มีอะไรไหมพี่
ก็ไม่น่ามีละเรื่องขอบเขตการตีกันบัฟกันพี่ว่าก็ เล่นกันตามปกติเต็มที่จะในเกมจบในเกมพวกพี่ชิวๆไม่มีอะไรเต็มที่เลยครับจะได้ไม่ต้องอัดอั้นอะไรกันแล้วเดี๋ยวจบกันถึงเวลาตีหนึ่งเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง ง่ายกว่าอยากให้ทุกคนสนุกมากกว่าครับ
ครับ
แล้วก็ไม่เล่นสนับ
นึงนะครับ เพิ่มเติมให้อีกส่วนหนึ่งนะครับขออนุญาตก็คือในส่วนของการจับกุมของคุณตำรวจนะครับจะเป็น ยิงล้มแล้วก็คุณตำรวจจะอุ้มนะครับเพราะว่า มันจะมีในกรณีของการแคสถ้าเวลาแดกมือ
โอเคครับโอเคครับ
จะอุ้มก่อน
โอเคครับ
แล้วก็เรื่องอาวุธ ที่พี่ดำพูดเมื่อกี้
ไม่เล่นสนับมีแค่ไม้มีดมาเช
ไม่เราไม่เล่นมาเชด้วยเลย
โอเคโอเคงั้นก็แค่เล่นไม้มีดปืน
ไม้มีด
ไม้มีดปืนโอเคไม้มีดปืนโอเค
มึงกดคลิกขวาที่มาเชแล้วมึงไฮเลย
เฮ้ย รู้ว่ามีฮงมีไฮด้วย
โอเคไฮทิ้งโอเค
พี่สกอตแค่ของจริง
ต้องศึกษาดิน้อง
อะไรที่มันไม่สำคัญนี่ไฮทิ้งให้หมดเลยใช่ไหม
ถูก
ใช่
รถใช้เป็นแท็กใช่ไหม
ไอซอดูน้องมึงหน่อยน้องถามให้คืออะไร
มันคืออะไรวะ
เฮ้ย ยายเขาไอ้สัตว์
ทักทายไงทักทายไง
ไฮก็ทักทายไง
ครับสวัสดีครับพี่
ฮัลโหลไม่ใช่
ไฮ ผมชิริวครับ
หมดยังครับหมดแล้วใช่ไหม
ครับผม
เป็นรองแก๊งครับ
ก็เดี๋ยวทางเราทั้งสอง
มันดึงออกมาได้
ตอน2 ทุ่มตรงนะครับแล้วเดี๋ยวทาง
แล้ว
จะประกาศ
ไม้หายไหม
เราก็แยกย้ายเต็มตัวได้เลย
โอเคได้ครับงั้น2 ทุ่มตรงเจอกันหน้าคุกใหญ่ไปง่ายๆเจอกันครับผม XD เจอกันทุกคนครับขอให้ทุกคนเต็มที่ครับสนุกสนานครับผมขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับครับพี่ยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับขอบคุณเจอกันครับขอให้สนุกครับทุกคนขอให้สนุกครับ
ลูกกูอย่างเดียวเลย
ไป
สบายแล้วมึง
ขึ้นรถ
ลูกพี่ท็อปมาส่งกลับไม่กดปล่อยอ่ะดูเลย เจอไหนอ่ะ
เบิกทีละคนฟังพี่ไปเจอสามท่อไปเจอสามท่อไปเจอสามท่อไปเลยไปเลยไปเลย
ก่อนไหมพี่
สามท่อสามท่อไปสามท่อไปสามท่อ
ทุกคน
สามท่อสามท่อสามท่อ
ไม่มี30อ่ะ
ไม่ให้ทุกคนเลยเหรอ
EMP มีแป๊บนึงเดี๋ยวถามสภาก่อนสภาครับ EMP นี่คือปักได้ไม่จำกัดเหรอ
อยู่ที่ผม EMP อยู่ที่ผม
EMP จะมี
ไปแล้วครับพี่บอ
หมายถึงไฟหนึ่งจะได้กี่ลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีละอย่างฮัลโหลพี่
ที่ให้ไป30ลูกก็คือตลอด
30ลูก
โอเคไม่ได้ใช้กันเองถูกไหมครับ
พี่ดำ
โอเคซอ EMP นี่คือเป็น
ตรงของก็ได้ปะ
EMP นี่คือ manage ใช้ปกติถูกไหม
30 ลูกก็คือใช้กันก็คือแล้วแต่ไฟเลย
โอเค manage กัน
ใช้เท่าไหร่ก็ใช้พี่เบอร์อะไรอ่ะ
48179
รถมันลอยนานยังวะ
48179
นี่เบอร์ผมไหม
โอเค thank you เดี๋ยวน้อง
พี่จะไปรอหรือให้ผมไปรอ
เดี๋ยวพี่ไปรอสามท่อพี่ไปคุยอะไรหน่อยน้องๆก่อน
เดี๋ยวผมไปรอหน้าคุก
โอเค
ข้างข้ามสีเขียวนู่นน่ะตรงไป
ตูดลิง
แล้วรถยังถึกอ่ะแล้วมึงคิดดูตอนเห็นโคเคนเล่นดิ
นานไอ้เหี้ยเต้
คนมาด่าผมตูดเนี่ยนะ
ปาล์มพูดอะไรนะ
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยพี่
เจอสามท่อ
กำลังคุยครับกำลังคุย
EMP ฟังนะเว้ย EMP ทั้งหมดมันมี30ลูกใช่ไหม
manage ใช้เองในไฟไม่จำกัด
ไม่มัน30ลูกนี่มันคือใช้ยันจบไหมเหรอพี่
ใช้ยันจบตีหนึ่งอ่ะแต่หมายถึงว่าในไฟไม่จำกัด
พี่คิดว่าไฟหนึ่งอ่ะใช้ประมาณ6ลูกอ่ะประมาณ6ลูกกำลังดีไฟหนึ่งอ่ะไม่เกิน6อ่ะ
มันแบบปักไม่จำกัด